สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวม ก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่า เรื่องราวหรือว่าพลังงานในคลิปนี้เนาะ ตรงกับพลังงานตัวตนของคุณนะคะ อ่า ก็อยากให้รับแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปเนาะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ตรงนะ ก็อยากให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ไม่ต้องเก็บไปคิดเยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูการพลังงาน affirmation นะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะ สำหรับชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ในเรื่องของ health and well-being นะ I am improve นะคะ my health every day เรื่องของการเงิน I receive money every day เหมือนกัน นี่เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ Work and career สิคะ I deserve fulfilling, well-paid and exciting career โหงานที่เงินดีแล้วก็น่าตื่นเต้น น่าท้าทายด้วยนะคะ เรื่องของความรัก I accept myself and all hope of humanity นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณ ยอมรับตัวตนของตัวเองแล้วก็คนอื่นๆด้วยนะคะ เป็นอะไรที่ work มาก เป็นอะไรที่ happy ดีต่อใจนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานของ ชาวธาตุไฟค่ะ ใน step ใน ห่วงช่วงเวลาต่อจากนี้อาจจะเป็นไปใน way ไหน เป็นไปในทิศทางไหนนะคะ มนขอเริ่มต้นกันที่พลังงาน เจ้าชายน้อย อ่าสำหรับ Tarot The Little Prince นะคะ หลายคนนั้นจะคุ้นเคยกับสำรับนี้เป็นอย่างดีนะ มาดูกันเลย ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ มาดูสิว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ห้าไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้าค่ะ แปดเหรียญ Nine of Swords The Moon จ้ะ พลังงานที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นพลังงานที่ชาวธาตุไฟเองอาจจะมีอะไรให้คิดเยอะ เออ มีอะไรให้คิด มีอะไรให้รู้สึกว่า มันมีอะไรที่เราต้องเข้าไปมีส่วนในการบริหารจัดการชีวิตของเราอะนะ ผมรู้สึกว่าช่วงนี้คุณมีการลงดีเทลนะคะ โฟกัสกับเรื่องราวหรืออะไรบางอย่างในชีวิตเพื่อให้พลังงานตัวตนของเรามันเติบโตขึ้น มันไปได้ไกลขึ้นในแบบที่เราแพลนเอาไว้ ฉะนั้นมันดูมีการส่อง มีการประเมิน มีการวิเคราะห์ดูแนวทาง วิเคราะห์ดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ ในช่วงเวลานี้นะ แล้วก็เห็นถึงการที่พยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง อ่า การที่ต่อสู้กับปัญหา อุปสรรคหรืออะไรที่เข้ามากระทบใจ กระทบความรู้สึกของชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้ด้วย บางคนนะคะ การตัดสินใจในช่วงเวลานี้ก็เป็นการ follow ตามสัญชาตญาณ ความรู้สึกตัวตนของคุณด้วยนะคะ ตัดสินใจจากสัญชาตญาณอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น แล้วก็มันว่ามันเหมือนคุณมีอะไรให้คุณคิด ให้คุณตระหนัก แล้วมันยังมีความลังเลใจที่จะตัดสินใจหรือที่จะทำอะไรให้มันอยู่ในโหมดอยู่ในภาวะที่เหมาะสม อืม ลุยอะ เหมือนช่วงนี้ลุย มีการลงดีเทล ลงรายละเอียดกับอะไรบางอย่าง แล้วก็ใส่ใจโฟกัสกับบางสิ่งนะคะ เรามาดูกันซิว่าเป็นยังไงเนาะ แต่ภาพรวมเหมือนชาวธาตุไฟช่วงนี้ก็มีอีโก้ มีความมั่นใจในแบบที่เป็นตัวตนของตัวเองด้วย ขอดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นหน่อยนะคะ King of Cups สามไม้เท้า อัศวินถือถ้วย อัศวินถือเหรียญ แปดดาบ ก็เป็นภาพรวมพลังงาน พลังใจทางความรู้สึก เอ่อ ลุย ลุยจ้าไปกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะ มันว่ามันอยู่ใน step อยู่ในทิศทางของการที่เราก็รับรู้ได้ว่ามันจะมีการ support อะไรกันบางอย่างนะคะ คุณจะเลือกพลังงาน partner หรือโอกาสที่เข้ามาแล้วดูมีความเข้าอกเข้าใจ เหมือนว่าคุณน่าจะได้เจอคนที่เขาใจดี มีน้ำใจ แล้วก็ให้ feeling ที่แบบ มันเป็นการ planning เป็นการวางแผนวางแผนอะไรที่ต่อเนื่องไปได้ มีพลังงานของการมีข้อจำกัด มีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างที่ปรากฏขึ้น แต่ยังอยู่ อยู่ในโหมด อยู่ในโมเมนต์ที่ อ่า เราเองรู้สึกได้ว่า เออ ก็ประมาณนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่ายังลุยได้ ทีเนี้ยมีคนที่มันจะมีเหมือนกับเราอาจจะมีจังหวะการรอคอย หรือว่าบางคนอาจจะได้ดีลกับความรักความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่า มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้อง แล้วก็เป็น step ของพลังงานการ support ใจ support ความรู้สึก อ่า น่าจะได้มี moment ในการออกเดท หรือได้ทำความรู้จักกับใครบางคนด้วยนะคะ มีคนที่จะเข้ามาแล้วแบบ support ทางความรู้สึกซึ่งกันและกัน ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของลัคนาแล้วก็ราศีกันนะคะ ว่าจะมีลัคนา มีราศีอะไรบ้างนะ ชาวกุมนะคะ พฤษภ พิจิก กันนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ